ผม คิดว่าเวลาของผมเนี่ย ควรจะเลยไปแล้ว ก็ คิดว่าทำมาได้แค่นี้เนี่ยก็ต้องเรียกว่าต้องน่าพอใจ เราต้อง ทำใจให้ได้ว่า คณะแพทยศาสตร์หรือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ไม่ได้เป็นของเราคนเดียว ทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันเท่ากันความเห็นของทุกคนมีความหมาย มันไม่ใช่ความสำเร็จของผมแท้ๆนะ มันเป็นความสำเร็จของส่วนรวม
ในวาระครบรอบ 96 ปี ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์อาวุธ ศรีศุกรี และ 66 ปี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จึงขอใช้โอกาสนี้เปิดบทสนทนาที่ไม่เป็นเพียงการเล่าเรื่องราวในอดีต แต่ยังเป็นการแชร์ประสบการณ์ชีวิตเกือบศตวรรษของท่านอาจารย์ ในฐานะแพทย์ผู้บุกเบิก ครูผู้สร้างคน และนักบริหารผู้วางรากฐานระบบแพทยศาสตร์ศึกษาของประเทศไทย สวัสดีค่ะอาจารย์ หลายคนพูดถึง อาจารย์อาวุธ ว่าเป็นผู้มีความเฉียบคมทางปัญญา แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีความอ่อนโยนทางจิตใจด้วย อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรกับคำกล่าวนี้คะอาจารย์
ที่จริงมันเป็น สิ่งที่คนอื่นเขารู้สึกใช่ไหมผมเองไม่รู้หรอกว่าผมเป็นยังไง ผมก็ทำตัวตามที่เป็นเรื่องธรรมดาของผม เวลา ใครมีความเห็นแตกต่างหรือไม่แตกต่างนะ ผมจะมี ท่าทางที่จะรับฟังเขาตลอด เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ค่อยรู้สึกว่า เราคอยจับผิดหรืออะไรอย่างนั้นนะเราฟังทุกคนเท่ากันนะครับ เราต้องทำใจให้ได้ว่า คณะแพทยศาสตร์หรือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ไม่ได้เป็นของเราคนเดียว ทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันเท่ากัน เพราะฉะนั้นความเห็นของทุกคนมีความหมาย เพราะนั้นเวลาโต้ตอบไปเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรที่จะไปทำให้เขาเคืองใจอะไร มันอาจจะเป็นเหตุผลเท่านั้นนะ
แปลว่าอาจารย์ชื่ออาวุธแต่อาจารย์ใช้สมดุลระหว่างคำว่าอาวุธและอ่อนโยนในการใช้ชีวิตในการทำงาน ในฐานะอาจารย์เป็นคนกรุงเทพนะคะอาจารย์ แล้วอาจารย์เลือกที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็อยู่ที่เชียงใหม่มาตลอดเนี่ย อาจารย์เชื่อในการเลือกทางเดินของชีวิต หรือว่าคิดว่ามันเป็นจังหวะชีวิตคะอาจารย์
มันบังเกิดขึ้นกับผมมากกว่า เนื่องจากว่าผมเป็นชอบโอกาสใหม่ๆ อะไรที่ได้เรียนรู้ใหม่ๆ ที่จริงตอนนั้นผมยังรู้จักเชียงใหม่น้อยมากเลย เพราะนั้นจะไม่มีความรู้สึกว่ามาแล้วจะลำบากหรือจะสบายหรือจะอะไรไม่มีนะ เพียงแต่ว่าน่าจะสนุกเท่านั้นเองนะ
โดยรวมแล้วคิดว่าเป็นจังหวะชีวิตที่อาจารย์เลือกและถูกต้องด้วยนะคะอาจารย์
ครับเรียกถูกต้องโดยบังเอิญ
<laughs> ค่ะ หากมองชีวิต 96 ปีของอาจารย์ค่ะอาจารย์ ทั้งผ่านความเป็นครู ความเป็นหมอ ความเป็นนักบริหารเนี่ยค่ะอาจารย์ อยากจะให้อาจารย์นิยามตัวเองว่าอะไรคือนิยามของ อาจารย์อาวุธ ศรีศุกรีค่ะ
การที่ผม ดำรงชีวิตมาตลอดมาเนี่ย จะมองที่ของ ที่เรายังไม่เคยทำ เกือบจะตลอดเวลานะครับ ในการทำงานเนี่ยมันถึงแสดงออกมาว่า คนไม่ค่อยคิดว่าผมจะทำอย่างนั้น มันจะเป็นของ ใหม่ๆทั้งนั้น แล้วโอกาสที่มาอยู่คณะแพทยศาสตร์เชียงใหม่เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าเขาปล่อยให้เรา ทำแล้วก็รายงานให้เขาทราบ แล้วก็มาดูผลงานของเรา เพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสที่จะคิดอะไรใหม่ๆที่โรงเรียนที่เราเรียนมาไม่มี หรือโรงเรียนเก่าๆที่ มีมาก่อนเราเนี่ยไม่มี ไม่ได้หวังผล 100% แต่ว่าลองดูว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
คิดว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่ดีมากที่หนูได้ยินวันนี้เพราะว่า อาจารย์อายุ 96 แต่ว่าอาจารย์มีหัวคิดของนักพัฒนาแล้วก็มองหาโอกาสที่จะพัฒนาองค์กรหรือพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะอาจารย์ อาจารย์เคยอยู่ในยุคก่อตั้งคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะอาจารย์ อยากจะเรียนถามอาจารย์ว่าอะไรคืออัตลักษณ์ของคณะแพทย์มช.ที่อาจารย์รู้สึกว่ามันไม่เหมือนใครค่ะอาจารย์
ความที่คณะแพทยศาสตร์ ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเราเป็นคณะแพทยศาสตร์ที่3ของประเทศไทยนะครับเป็นคณะแพทยศาสตร์ซึ่ง ไม่มีแบบอย่างมากมายนัก เมื่อมาที่นี่เราก็ ลอง ปรับเปลี่ยนดู ว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้นลองทำอย่างนี้ จะได้ไหมนะครับก็ลองเรื่อยๆสิ่งที่มากับคณะแพทยศาสตร์ในตอนเริ่มแรกเนี่ยคืออะไร คือตัวนักศึกษาเอง นักศึกษาที่เลือกมาคณะแพทยศาสตร์เชียงใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่เลยเป็นนักศึกษา ชั้นยอด ของแต่ละจังหวัดเขาเลยนะครับ เพราะนั้นนักศึกษา รุ่นแรกๆของคณะแพทยศาสตร์เชียงใหม่เนี่ยเป็นนักศึกษาที่มี สติปัญญาสูง มีความ มุ่งมั่น และก็มีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ เขาเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับอาจารย์ด้วยซ้ำ
เพราะอาจารย์ก็ใหม่สมัยนั้น
ครับพวกเราก็ใหม่
นักศึกษาก็ใหม่
แต่หลังจากที่เราทำไปสักพักหนึ่งเราจะรู้ว่าอันนี้เป็นข้อได้เปรียบของคณะแพทยศาสตร์เชียงใหม่นะครับที่มี นักศึกษา ที่มีสติปัญญาขนาดนี้นะครับ เขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ คณะแพทยศาสตร์เนี่ยมีพลังในการพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วนะครับ
เมื่อครั้งที่อาจารย์มีบทบาทในการเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์ศึกษาแห่งประเทศไทยค่ะอาจารย์หรือกสพท.จุดประสงค์เพื่ออะไรคะอาจารย์
ตอนที่เรายังเป็นคณะแพทยศาสตร์ ภูมิภาคนะครับเป็นส่วนหนึ่ง เราเกิดขึ้นมาเป็นแห่งแรก และหลังจากนั้นก็มีขอนแก่นกับสงขลาเขาเกิดขึ้นมา เราก็ หาวิธีเชื่อมโยงกัน ถ่ายทอดวิชาการ ถ่ายทอดวิชาความรู้ด้วยกัน แล้วก็ เรียนรู้ไปพร้อมกัน มันเป็นเรื่อง การพัฒนาแพทยศาสตร์ศึกษา นอกจากหลักสูตรแล้วก็จะเป็นเรื่องอื่นๆด้วยแต่ว่าเรื่องบริหารจัดการ ทางธุรการไม่ใช่ เราจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว มันได้ประโยชน์มากที่มีพลังการความคิดเนี่ยมาช่วยกัน ตอนที่ผม มาเป็น เลขาธิการ กลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์ศึกษา ตอนนั้นมันมี8สถาบันฉะนั้น8 โรงเรียนแพทย์ทั่วประเทศ
ค่ะ
เขาคิดกันเองว่า เราควรจะมี กลุ่มแบบนั้นเชื่อมโยงกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นของ คณะแพทยศาสตร์ทั้งหมด สิ่งที่เขาบอกแน่ชัดก็คือว่า เขาไม่ต้องการ ให้กลุ่มสถาบันเนี่ยมีประธานประจำ คนเดียว ก็แปลว่า ไม่มีอะไรนอกจากคณบดีแล้วก็มีเลขาธิการ เลขาธิการก็เป็นตัวคล้ายๆที่ว่า เป็นตัวจัดการทั้งหมด ให้กับคณบดีเขา เมื่อผมไปเป็นอธิการบดีเนี่ย ผมก็ได้เริ่มเรื่องประกันคุณภาพการศึกษาขึ้นมา โดยเชิญ ผู้ที่รู้ทั้งหลายเนี่ยมาช่วย เราได้ทำอย่างจริงจังเลยนะฮะ เอาเรื่องประกันคุณภาพเข้าไป ในมหาวิทยาลัย
ค่ะ
แล้วก็เราก็ใช้กัน ใช้มาเรื่อยๆจนกระทั่ง ผมถึงเวลาที่ ผมเกษียณ ตอนนั้นทบวงยังเป็นทบวงมหาวิทยาลัยอยู่นะ
ค่ะ
ยังไม่ใช่
กระทรวง
กระทรวง
ค่ะ
ทบวงมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีความสนใจเรื่องนี้ เรื่องประกันคุณภาพเนี่ยมีความจำเป็นสำหรับการศึกษาของเรา ทำไปสักพักมันก็ คนก็เคยชินแล้วก็สามารถจะทำให้ คะแนนมันสูงตอนนั้น5คะแนนเท่านั้นเต็ม
อืมค่ะ
ก็จะถือว่าครบละ
ค่ะ
เก่งมากแล้ว
อือฮึ
บอกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่หรอก เราก็เลย ไปค้นหาจนกระทั่งเจอว่า ระบบที่เขาใช้กันในโลกในระยะนั้นเนี่ย จะเป็นระบบของอเมริกัน ที่เรียกว่า Malcolm Baldrige
อือฮึ
นะ เราก็เลยคิดกันว่า น่าจะลองใช้เนี่ยลองใช้ระบบนี้ดูเพราะว่าระบบประกันคุณภาพที่ใช้อยู่ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้ผลแล้ว
ค่ะ
ตกลงทบวงเขาก็ รับหลักการว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์ เขาก็เลย ถามผมว่า ผมสนใจไหม แล้วก็ บอกว่าให้พยายามผลักดัน ระบบของ Malcolm Baldrige เนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้มหาวิทยาลัยมีความสนใจ ใช้ระบบนี้ในการ ทำเรื่อง ประกันคุณภาพของมหาวิทยาลัยคณะกรรมการผมที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย ก็ มาคิดกันว่า ถ้าเราจะทำอันนี้ ให้เข้าสู่มหาวิทยาลัยได้จริงๆเนี่ย มันจะต้องเป็นภาษาไทย แล้วก็ให้ ตั้งชื่อ ไทยไปเลย เราก็เลยตั้งระบบที่เราเรียกว่า EdPEC ขึ้นมา
อืม
หมายความว่า เราจะต้องทำอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้คงความเป็นเลิศอยู่
ค่ะ
มันจะไม่มีที่สิ้นสุด
ค่ะณปัจจุบันอาจารย์ก็ยังมีส่วนร่วม
ตอนนี้ ผมลาออก
อืม
จากกรรมการและประธานกรรมการแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ผมก็เป็นกรรมการอยู่เฉยๆ
ค่ะ
เป็นกรรมการที่ปรึกษา
ค่ะ <chuckles> ก็นับว่าอาจารย์ยังมีส่วนร่วมในการดูแลโครงการนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเลยนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับ
ในวัย 96 ปีของอาจารย์นะคะ อาจารย์มองความสำเร็จยังไงบ้าง และอะไรคือสิ่งที่อาจารย์ภูมิใจมากที่สุดคะอาจารย์
ที่จริงก็อันนี้เป็นอันที่พูดยากมากเลย คือความสำเร็จของผมเนี่ยมันไม่ใช่ความสำเร็จของผมแท้ๆนะ
ค่ะ
มันเป็นความสำเร็จของส่วนรวม ผมว่าผมมีส่วนในการที่ทำให้คณะเนี่ยเจริญก้าวหน้า สร้างกลไกไว้ที่จะให้รุ่นหลังๆเนี่ยพัฒนาต่อ เวลาเนี้ยผมวางมือหมดแล้ว เพียงแต่ว่าถ้าใครมีเรื่องปรึกษาผมก็แนะให้เท่านั้นเอง
ไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตการทำงานเนี่ย จุดเริ่มต้นสำคัญเสมอนะคะอาจารย์ แล้วก็อาจารย์ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีให้กับคณะ แล้วเริ่มจากจุดเริ่มต้นที่ดีก็เป็นก้าวย่างสู่ความยั่งยืนในอนาคตได้นะคะอาจารย์ พูดถึงความภูมิใจแล้วหนูอยากถามอาจารย์ว่ามีอะไรที่อาจารย์อยากเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะ ที่ทำมาแล้วรู้สึกว่าอันนี้อยากเปลี่ยนไม่อยากให้เกิดขึ้นหรืออยากทำให้มันดีกว่านี้ มีอีกไหมคะอาจารย์
ผมคิดว่าเวลาของผมเนี่ยควรจะเลยไปแล้ว ก็คิดว่าทำมาได้แค่นี้เนี่ยก็ต้องเรียกว่าต้องน่าพอใจ
ค่ะ
นะฮะ
เกินกว่าที่อาจารย์คาดคิด
เพราะว่าผมไม่ได้ไปคนเดียว
ค่ะ
ผมทำให้ทุกคนก้าวหน้าไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่น่าจะไม่พอใจแล้วนะเวลานี้จะเป็นยังไงเนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่คนรุ่นนี้แหละ
อาจารย์อยากฝากข้อคิดให้กับไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือว่าเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่นะคะอาจารย์ในการทำงานยังไงบ้างคะอาจารย์
ผู้บริหารสูงสุดเนี่ยของแต่ละหน่วยเลยนะของแต่ละหน่วยไม่ใช่เฉพาะของมหาวิทยาลัยหรือของคณะแต่ละหน่วยเนี่ยมีผู้บริหารสูงสุดทั้งนั้นหัวหน้าอย่างโน้นผู้อำนวยการอย่างนี้นะต้องไม่ทำตัวเป็นเจ้าของส่วนงานนั้นๆแต่ผู้เดียว
ค่ะ
ทุกคนมีส่วนเป็นเจ้าของเท่ากันถ้าคิดอย่างนี้ได้เนี่ยเราก็จะได้ความคิดของส่วนรวมซึ่งทำความเจริญก้าวหน้าให้กับส่วนงานนั้นๆอย่างที่ควรจะเป็น